สวัสดีครับ คนเอาถ่านมาอีกแล้วครับ หลังจากฉลองปีใหม่กัน บักดุเดือดครับ ก็ มาเผาถ่านตามปกติ ครับผม เอาด้วยน้ำมันครับตอนนี้ ฮูบสิคือๆเนี่ยแหละครับ เป็นตาติดแล้วบัดนี้ เผาครั้งแรกครับ เผาน้ำมัน คุมกันอยู่บักใหญ่ บัดนี้ปรับ ลมกับน้ำมันเข้ากันได้แล้วครับ ก็ ปล่อยไปเรื่อยๆ ละบาดนี้ บ่ได้คุมบักขนาดคือแรกๆครับ แรกๆนี่คุมกันบักว่า <laughs> หน้าดำคร่ำเครียดแล้วครับ น้ำมันเครื่องเด่นกันไปทั่ว ครับใกล้แล้วครับ คือแน่แล้วบัดนี้ สรุปว่าสิ เข้า สู่ระบบมันแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้คายแก๊สดอกครับ บางหั้นควันกุมเมฆครับบางหั้นอากาศเข้าบ่พอครับ ปล่อยน้ำมันแฮงเกิน บัดนี้ปรับไปปรับมา ฮูบคือแล้วครับ ฮูบจะทรงคือของเขาเจ้าแน่แล้ว ฟืนก็ยังหลายอยู่ครับ ฝนตกครับ หว่างวานกับมื้อนี้ครับ พอดีหยุดๆก็เลยได้เฮ็ด คลิปน้อย ขอให้ FC น้อยๆเบิ่งครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับเด้อ คือแน่ล่ะครับ บาดนี้ก็ สิถ่ายตอนเก็บให้เบิ่งเด้อครับ ตอนนี้ก็ โอ้สบายใจแล้วครับย่างไสก็ได้แล้วบัดนี้ น้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องเก่าที่ถ่ายออกนางเจ้านี่มีแต่น้ำนะครับ จุดบ่ติดเลย หาอยู่สามเจ้าครับ สิได้น้ำมันบ่มีน้ำ เป็นเอาตากฝนไว้น้ำซึมเข้าครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ